สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่บ้านสวนโฮมฮัก channel ครับผมคลิปนี้ อี พี นี้บ่าวเอจะพาพี่น้องมาชมการอัปเดตนะครับแปลงนานะครับปักดำแบบเป็นแถวด้วยการขึงเชือกให้เป็นเส้นตรงแล้วก็ปักดำตามเส้นเชือกนะครับที่สวนบ่าวเกษตรนะครับผม แปลงหน้าแปลงนี้นะครับปักดำเสร็จนะครับวันนี้นะครับเข้าสู่วันที่สองนะครับผม นะครับวันที่สองของการปักดำเด้อครับเด้อ นะครับแปลงนี้เราจะดำก่อนหมู่นะครับ กับปักดำผ่านมาแล้วสองวันนะครับส่วนแปลงนั่น ปักดำได้หนึ่งวันนะครับผม นี่เป็นแถวเป็นแนวสวยงามครับเดี๋ยวอีกหนึ่งสัปดาห์เรามาดูการอัปเดตเนาะ ว่าความแตกต่างความเปลี่ยนแปลงจะเป็นไปในทางที่ดีบ่อ่าต้นเขาจะงามจะเขียวตั้งโตได้ไวบ่นะครับผมเป็นหยังบ่าวเกษตรถึงบ่ทำนาโยนหนึ่ง ต้นกล้าบ่เพียงพอสอง นะครับที่นาไม่เสมอ ไม่เรียบเสมอนะครับผม การที่หน้าเฮาบ่เรียบเสมอเวลาเฮาเฮ็ดหน้าเฮ็ดหยังมันก็สิเฮ็ดยากการดูแลบริหารจัดการเรื่องน้ำมันก็สิยากแหน่จักหน่อยนะครับผมสาม บักหอยก็หลายหลายนี่แปลงนี่ดำเสร็จมื้อวาน ดำเสร็จฝนตกห่ำนะครับ พอดีกับเครื่องสูบก็ ซ่อมเสร็จแล้วพอดีก็เลย นะครับ ให้เพิ่นยืมเครื่องสูบมาสูบเนาะลิตวนเพิ่นนะตอนแรกเพิ่นก็ใส่ตัวนี้แหละนะครับ ไม้ขาทาง ไม้งางะแล้วก็ กระโซ่นะครับกระโซ่ขั้นโซ่นะครับสระน้ำมุมนี่แกนี่ละจังในคลิปก่อนๆที่บ่าวเอเคยลงไปเนาะ นี่มองนี่กระจงไว้เพิ่งกระสะกระโซ่ พอดีเมื่อวานฝนตกมา ได้น้ำเต็มหน้าเลยขาวผาบเลยครับพี่น้อง จนว่าได้สูบมาใส่แปลงนี่สูบมาใส่แปลงนี่นะครับผมเห็นบ่น้ำก็จะไหลตามที่เห็นเนาะครับเนาะตอนนี้ก็กำลังระบายน้ำออกไปลงคลองไว้นะครับ ปุ่นแปลงกาก็เหลืออยู่พุ่นนะครับเมดกาบ่ท่านพ่อเคืองอยู่นะครับผม อ่าเมดกาบ่ท่านพ่อเคืองอยู่นี่ เขาก็งามเลยครับผมกำลังได้สองมือนะครับผมเดี๋ยวหนึ่งสัปดาห์บ่าวเอจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อจะมาถ่ายให้เบิ่งดำเป็นแถวนะครับมันก็จะดูแลจัดการง่ายนะครับเวลามีหญ้าขึ้นเพิ่นก็จะยู่นะครับโรตารี่รถยำหญ้าอุปกรณ์เป็นร่องเป็นแถวยำหญ้าภายในร่อง ยำหญ้าเพื่อกระตุ้นนะครับการแตกรากการเจริญเติบโตของรากข้าวนะครับให้รากเขาแตก อ่าให้ดินพรวน ให้หญ้านะครับเปื่อยเป็นปุ๋ยให้ต้นเขาได้อีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับส่วนคลิปนี้นะครับ มาในคลิปสั้นๆนะครับเนาะ นะครับเห็นบ่พี่น้อง แปลงนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ สามงานนะครับผมสามงานนะครับเบาเอกะโดยสายตานะครับประมาณสามงานเด้อกะเอานะครับพี่น้องเมดก้าไปหาสิบถาดหาสิบกว่าถาดนะครับผม ห้าสิบกว่าถาดแค่นั้นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้านาหนึ่งไร่นะครับก็จะใช้ต้นกล้าประมาณแปดสิบถาดนะครับเด้อแปดสิบถาดนะครับประมาณนี้ นะครับผม นี่เห็นบ่ สวยงามบ่ครับพี่น้องครับ การดำนาเป็นแถวแล้วก็ สาเหตุที่ดำนาเป็นแถวอีกอีกข้อหนึ่งก็คือ ต้องการที่จะคัดเมล็ดพันธุ์ ถ้ามีพันธุ์ข้าวปนถ้ามีพันธุ์ข้าวปนมา อ่า สามารถจัดการออกได้เลยถ้าต้นใดเกิดมาระวัง ระวังร่องแม่นบ่ ร่องที่เฮาบ่ได้เฮ็ดเป็นเส้นตรงนะที่เฮาบ่ได้ดำตามเส้นเชือกมันเกิดสมมุติ เฮาดำไว้นะครับแถวนี้กับแถวนี้นะครับถ้าต้นข้าวมาเกิดตรงกลางนะครับจัดการออกได้เลย <laughs> ลกถิ่มนะครับผม อ่าจะเอาเฉพาะพันธุ์ข้าวที่เฮาปักดำลงเท่านั้นนะครับผม เป็นข้าวดอพิกุลนะครับเด้อข้าวดอพิกุลเป็นข้าวเหนียวต้นเตี้ยนะครับผม จะได้เก็บเกี่ยวช่วงประมาณปลายเดือนกันยาถึงต้นเดือนตุลานะครับผม สาเหตุที่บ่าวเกษตร นำข้าวพันธุ์นี้มาลงที่แปลงนาเอามาเฮ็ดในแปลงนาเพิ่นเพราะว่า มันจะได้เก็บเกี่ยวเร็ว ทันน้ำทันฝนนะครับผมเพราะว่าแปลงนี้มันเป็นนาที่ว่าน้ำท่วมเนาะเวลาน้ำมาหลายๆน้ำมูลมาจังซี่ก็สิท่วมแปลงนาเพิ่นท่วมจนฮอดคูสระคูตะคองเพิ่นนี่น้ำท่วมน้ำขังเบิดเลยเด้อครับผม อ่าสิเหลือเพียงตัวบ้าน เหลือแค่ตัวบ้านที่น้ำบ่ท่วมนะครับส่วนที่เหลือ ส่วนที่เป็นไร่นาอ่า เป็นคูสระเป็นตะคองนี่ท่วมเบิด ปลาที่เลี้ยงไว้ก็จะออกไปเบิดเลยนะครับผม นะครับฉะนั้นเพิ่นก็เลยหาวิธีนะครับเฮ็ดจังไดสิได้เก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนที่น้ำจะมาท่วม อ่าก็เลยจึงเป็นที่มานะครับของ พันธุ์ข้าวนะครับ ข้าวดอพิกุลนะครับได้มาจากอุบลนะครับผม อ่าเดี๋ยวจังมาเบิ่งการอัปเดตนะครับ ในหนึ่งสัปดาห์เดี๋ยวบ่าวเอจะมาถ่ายให้เบิ่งเด้อตอนนี้ก็เหลือสอง สองแปลงสองล็อกที่ยังบ่ทันได้ดำ อ่าประมาณนี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ